สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปและในรายการ
สหวิทยาโหรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธาน ก็มาแล้วเหมือนเดิม นะ ติดต่อ สอบถาม ดูดวงกันได้ในรอบนี้เพียงคนละหนึ่งคำถาม กดออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ หรือคนละหนึ่งแชร์ก็ได้นะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ มาครับ บอกให้กดแชร์ออกไปก่อนนะ ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ ต้องเข้าใจกันนะว่าต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ ถึงจะถูกหลักอนามัย เข้าใจไหม ฮะ เอาเร็ว กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการในของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ช่วยกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้ว
้ ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ
ถามหนึ่งคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ แค่หนึ่งข้อเท่านั้นอย่าถามซ้อนคำถามมานะคะ ถามที่อยากรู้มากที่สุด ที่ทุกข์ใจมากที่สุดตอนนี้คนละหนึ่งข้อนะคะ มาดูดวงคนละหนึ่งคำถามกันนะคะ
มาครับ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไปนะครับมาครับเข้ามากันได้
ใครอยากรู้อะไรนะคะ ถามมาคนละหนึ่งข้อนะคะ ตามกติกาค่ะหนึ่งกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะสองพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาแล้วครับ
รู้สึกจะมีคนถามมาแล้วนะ
สองคนแล้วนะมาเข้ามา
คุณใหม่ความรักคือถ้าเกิดขอความรักสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ขอสถานะด้วยครับว่า
ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะแชร์แล้วต้นสามสิบสามคนที่อยู่ ไต้หวันจะตัดขาดคือจะถามเรื่องตัดขาดกันไหมอ่ะ
เขาไม่ตัดขาดกับเราแล้วครับนะมันไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาไพ่มันบอกว่าเขาก็คิดถึงเราเขาอยากจะมาหาเราครับนะผมไม่พูดนะเรื่องตัดขาด
เฮ้ยอาจารย์ทัพพูดได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมดูแค่นี้ ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ว่าว่าเขาคิดถึงเราจะมาหาเราเนี่ยอยากมาหาเราเนี่ยเหรอ
เขาก็อยากมาอ่ะมันมาไม่ได้เอามาแล้วมาใหม่
อืม อ่ะแชร์แล้วใหม่ความรักเอาอีกละเอาก็บอกแล้วไงว่าขอโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
หรือแอบเป็นเมียน้อย
เออไม่ยอมบอกเนี่ยอ่ะแช
นะ กดแชร์ออกไปก่อน
แชร์แล้วปุ๋ยปุ๋ยไม่ได้แชร์นะคะปุ๋ยแชร์ก่อนนะคะแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์เขาแชร์แล้วนะคะอ่ะ จ่าเอ็ม อะไรนะ
เอ็มไม่มีแชร์นะ
ไม่มีคำว่าเออไม่มีค่ะไม่มีคำว่าแชร์แล้วผู้ผู้แชร์ คือบอกแล้วนะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์นะคะคำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแชร์ก่อนเนี่ยแล้วค่อยพิมพ์มาเนี่ย มันจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะแล้วก็
เออ
แชร์เนี่ยตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้ว่าเป็นสาธารณะนะคะเป็นรูปลูกโลกนะคะกลมๆ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสาธารณะนะคะ
มาแล้วคนแชร์จริงนะ
แชร์แล้วค่ะปุ๋ยพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มก่อนแชร์แล้วค่ะแก้มความรักมีแฟน
แก้มแก้ม ใครบอกระวังทะเลาะกันครับช่วงนี้ครับ
แชร์แล้วค่ะปุ๋ยพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกครับพูดตรงๆครับ
ผิดหวังนะคะ ล้มเหลว
อืม
แชร์แล้วใหม่ความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะมีแฟนค่ะ
ไพ่บอกว่ามัน
ไปไปมามา
มีการติดต่อกันตลอดนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
พากันไปเที่ยวกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างก็ดีนะคะ
ริมทะเลนะครับนะ
หรือติดต่อกันตลอดหรือไปไปมามานะคะ
กด
ของคุณใหม่
กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าชื่อแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะนะ
นะอย่าลืมนะครับนะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ท็อปอะมีท็อปเนี่ยแหละ
นะ
ก็นึกว่าใคร
<laughs> นะกดแชร์ออกไปนะ นะเร็ว เร็ว <laughs> ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าดูเวลาดิ และผมครับตามนี้ครับ
ห้านาที
Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก มาน้ำพริกปลาทูว่าไง
แชร์ราคาหนุ่ยค่ะพรุ่งนี้จะมีโชคลาภไหมคะ
มันมาจากงานนะพูดตรงๆมันมาจากงานซะมากกว่ามันไม่ได้มาจากการเสี่ยงเลยนะผมก็เตรียมไว้แล้วนะสองใบไว้สู้พรุ่งนี้ <laughs> นะนะสองใบก็มีลุ้นนะสู้ไป
ทำไมอยู่ดีท็อปไปซื้อลอตเตอรี่ล่ะ
มันต้องลองดูอ่ะเหมือนเปิดประตูเอาไว้สักใบก็ยังดีนะ <laughs> มันต้องมีสักมันต้องมีสักทางอ่ะเมื่อก่อน ในชีวิตนี่ถูกประมาณยี่ ยี่ห้ายี่หกครั้งใหญ่ๆสุด
ซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ
หรือว่าหวย
มาแบบนี้เลย
อืม
มาแบบนี้เลยลอตเตอรี่อย่างนี้เลย
ทำไมทำไมมีโชคจังเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้ซื้อทีไรไม่เคยถูกเลย ถูกงวดเดียวในชีวิตอะหมอดูบอกให้ไปซื้ออะบังคับให้ซื้อด้วยอะแล้วถูกอะ ถ้าถ้าเกิดว่าหมอดูไม่ทักนะไม่เคยถูกเลยอะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
นะคะ
ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์เออ
มีหมอดูนะเขาเขาดูชัดเจนเลยนะเขาบอกว่าไปซื้อเถอะ นะ ในโรงพยาบาลซื้อกับคนพิการเขาบอกอย่างนี้
นั่นน่ะแหละผมเมื่อกลางวันในในโรงพยาบาลนะคนตาบอดนะเออ
แล้วแบบงวดนั้นนะอะไรรู้ป่ะไม่รู้จะซื้อคำถามเอ้ยไม่รู้จะซื้อเลขไหนดีเข้าไปยืนหลับตาแล้วก็จิ้มอ่ะแล้วก็เอามาใบนั้นอ่ะที่จิ้มได้อ่ะแล้วมันดันถูกได้เออรู้สึกว่าจะเป็นหกเก้านะอืม
เออ คือกดแชร์ออกไปก่อนครับนี่ยังไม่ได้กดแชร์เลยนะครับนะดูซะนะว่าแชร์เป็นยังไง นิวก็ยังไม่ได้แชร์ผู้แชร์ต้องมีผู้แชร์ครับ
ผู้แชร์ผู้แชร์ คือบอกแล้วไงว่าแชร์ก่อนนะคะแชร์สาธารณะนะคะแล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วช่วยเล่นคำถามนะคะ
นะ เข้าไปนะกดแชร์สิต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
อาจารย์ท็อปอ่ะ
อะไร
เป็นคนคอมเมนต์มากที่สุดเลยอ่ะ มีแต่คอมเมนต์ของอาจารย์ท็อปทั้งนั้นเลย
มันไม่มีผู้แชร์เลยนะจริงๆเออก็แปลกกันอ่ะ
เออทำไมเขาไม่แชร์ให้เราอ่ะ แชร์ก่อนสิคะ
เออต้องมีผู้แชร์
ก่อนพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคือคุณก็ต้องแชร์ก่อนนึกออกไหมเออ เอามีอาจารย์ท็อปอีกละอืม
นะมาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นแต่ช่วยกดแชร์ก่อนนะครับต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ เห็นไหมครับว่ามีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่ออะตรง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ คุณดูก่อนเด็กนะแล้วคุณทำตามเนี่ย ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่ออ่ะ ฮะ เออ
มีแต่อาจารย์ท็อป <laughs> เออ
หมดเวลายังใกล้แล้ว
แปดนาทีเก้านาทีละ
เอาละครับนะ ก็
อาจารย์จะทำสามเพจนะคะ สามรายการนะคะ สหวิทยาโหรา ชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ และยิปซีโอสิริกรนะคะ สามเพจนะคะ สามไลฟ์สดนะคะ สามคำถามนะ หมายถึงว่าได้คนละหนึ่งคำถามนะคะ ต่อหนึ่งไลฟ์สดนะคะ แชร์แล้วเพิ่ง
เอาว่ามา
จะมีลูกเร็วๆนี้ไหม
อ๋อไม่ดูครับ ไม่ดูครับ นะ
ก็บอกแล้วไง ไม่ดูเรื่องลูก
คือไม่ถ้าฟังก็จะเข้าใจ แต่ถ้าไม่ฟังก็ไม่เข้าใจนะ
คือถ้าเกิดเป็นเขาเรียกอะไร แฟนรายการตัวจริงจะรู้ว่าเราจะไม่ดูเรื่องลูกนะคะ
กดแชร์ออกไป
เพราะว่าเราก็คงจะไม่มีลูกแล้วก็คงไม่อยากจะรับกรรมตรงนี้นะคะ เข้าใจไหม
อืม
รับกรรมฟรีไม่ดูนะแต่ว่า
อ่ะมีคนถามอะไรเข้ามา
ดูส่วนตัวมีค่าครูดูได้ทุกเรื่องค่ะ แชร์แล้วครับ โอตี้มีโชคไหมคะพรุ่งนี้ เนี่ยแหละคุณโอตี้ต้องมาถามตอนที่ไลฟ์สดมีคำว่าสดสีแดงขึ้นนะคะ
อ่ะดูนะว่ามีโชคไหมนะ ใบเดียว
โอตี้ โอ
ไม่มีครับ มีแต่เสีย
้ โอตี้เสียนะ
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ทำไมท็อปต้อง
เอาละหมดเวลา
อะไรขนาดนั้นโอดโอดโอย
ดูเวลาดิ
โอดครวญ
ดูเวลาดิ
โอดครวญสิบนาทีแล้วค่ะ
อ่ะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ